พักไฟหน้าได้แล้วนะที่ปุ่มนี่ดูนะครับอ่ะพี่กดเลย นี่ตามนิ้วเลยครับผม โอ้โห โอเค
ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ present ภูมิใจนำเสนอค่ะ Honda NT 1100 คันนี้เนี่ยลูกค้ามั่นใจแหละ หนูเชื่อ ลูกค้าเขาไว้วางใจอยู่แล้วคันนี้นะ มันเป็นคันที่แบบว่ารุ่นนี้ไม่มีผิดพลาดอีกแล้วนะคะ คันนี้ลูกค้าติดตั้งเลย 4 ดวงนะ100 วัตต์ทั้ง 4 ดวง พร้อมกับสวิตช์รีโมทเต็มระบบเลย
ก็พักไฟทีนี้พักไฟหน้าได้แล้วนะ
อ่ะ crash bar crash bar crash bar ของพี่ใหญ่บรามาขึ้นงานใหม่ให้เลยนะ
เป็นสูตร
นี่เป็นประมาณนี้เลยนะลูกค้าท่านใดอ่ะสนใจอยากติดตั้ง
พักไฟล่างแล้ว
crash bar แบบนี้ก็พี่ใหญ่ได้เลยอ่ะเมื่อกี้ลูกค้าบอกว่าคลิปที่พี่ บอกว่ามีปัญหาเรื่องการพักไฟเรื่องรถคันนู้นนะตอนนี้นะคะทางร้านเราทำการพักไฟทุกอย่างได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรารู้แล้วว่าสายไหนสายไหนไม่มีผิดพลาดแน่นอนนะนี่พี่ขวัญบอกว่าให้ดูด้านในก่อนค่ะว่าตำแหน่งการติดตั้งจะอยู่นี้จะมีขาจับไฟสำหรับที่ crash bar นี่แล้วก็พร้อมกับการเดินงานการเก็บสายไฟอย่างเนียน
นี่ ดูนี่ก่อนนี่ก่อน สวิตช์รีโมทบนล่างนะครับคู่บนคู่ล่างนะครับผมครับแล้วก็นี่เลยครับหัวใจหลักนี่นะครับผมฮะยี่ห้อนี้เลยครับ
กล่องรีโมทคอนโทรลนะคะ
นี่ครับ เรียงนี่เลยแล้วสายลกๆอยู่หายหมดแล้วครับผมฮะเก็บงานแบบนี้เลยนะโล่งๆเลย
เนียนมากๆเลยนะคะ ดูนะคะ อันนี้ไม่ใช่สายไฟหนูนะ เดี๋ยวลูกค้าเข้าใจผิดนะ เป็นสายดิดลูกสายอะไรนะสายเบรกสายเบรกลูกค้าเขานะพี่ขวัญเก็บงานเนียนมากๆ เดี๋ยวเราไปตั้งไฟกันด้านนอกค่ะทำการตั้งไฟเรียบร้อยแล้วค่ะ คู่บนคู่ล่างสวิตช์แยกเปิดปิดสวิตช์รีโมทนะ ไปช้าๆ หนูเล่าให้ฟัง เปิดปุ๊บปุ๊บนะคะ คู่บนคู่ล่างเป็นสีขาว เปิดสีขาวอยู่รถเบียดมารถตัดหน้ามา คุณพี่สามารถกดพักไฟสูงได้เลยนะคะ ไฟสปอตไลท์จะขึ้นเต็มระบบพร้อมไฟสูงตัวรถเป็นขาวครึ่งเหลืองครึ่งนะ
หรือเปิดค้างก็ได้
หรือจะเปิดค้างยิงยาวๆก็ได้นะ
รถมาก็ปิด
รถมาก็สวนมาก็ปิดให้เขา
นี่ครับผม
อีกลำแสงหนึ่งเหลือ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 งคือไฟสูง 100%เลยนะ อันนี้คือสูง แนะนำใช้กลางวันทำความเร็วนะคะ กดพักไฟได้เช่นกันนะอ่ะ
หรือจะเป็นเหลืองขาวก็ได้ครับผมฮะเลือกได้หมดเลยนะครับเลือกเอา
ใช่ เวลาเดินทางกลางวันน่ะ มันเลือกได้เลยนะ
ใช้ได้หมด แล้ว
นี่แล้วก็
ที่สำคัญคืออะไรเปิดขาวอยู่อยากจะกระพริบขอทางก็ได้
บีบ คู่บนจะ
ซ้ายขวาก็ได้เลือกได้หมดเลยแต่วิกิสระจะเอาคู่ล่างคู่บนกระพริบเลือกอยู่ที่เราใช้หมดเลยนะ
ไหนไหนไหนขอดูข้างหน้าหน่อย นี่นะคะ
นี่นะคู่ล่างกระพริบนะเห็นเปล่า
คู่บนกระพริบล่ะคะ
คู่บนกระพริบนะครับผมฮะ เปิดคู่ล่างเหลืองก็ได้ได้หมดอยู่ที่เราใช้ครับผมฮะอิสระมากเลยนะ
แล้วที่สำคัญ
ที่สำคัญเลยคืออะไร
เวลาบีบแตรค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนะเขาปิดก่อนนะโอเคบีบแต่
พอแล้วพอแล้วแค่นี้พอเดี๋ยวเขาด่าเอา ไลน์กลุ่มหมู่บ้านเดี๋ยวมีเรื่องหมาแมวอยู่อ่ะนี่นะคะ เป็นประมาณนี้อยู่นะ เอาละค่ะ ลูกค้าท่านใดค่ะ อยากจะใช้ไฟแบบนี้นะคะ การเดินทางแสงไฟสำคัญมากๆ ที่สำคัญเรามีสวิตช์เปิดปิด แล้วเส้น cut off ของร้านขวัญนะนี่นะคะ บอกเลยว่าสว่างมากๆ100 วัตต์คู่เดียวเอาอยู่พระเอกของอาพระเอกของงานนะอ่ะไฟ
เร็ว โอเค
รถมาแล้ว เอาละค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์ค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ได้เลย ที่สำคัญรับประกันหลังการขายนะวันนี้ไม่รู้แล้วค่ะ เจ้าของรถนะคะ เดินทางมาจากไหนนะ นี่นะคะ เราไม่รู้เลยค่ะว่าวันนี้ลูกค้าเดินทางมาจากไหน แต่ถ้าพี่มีปัญหาอะไรขอแค่นัดวันเข้ามา ทางร้านเราดูแล service ให้ตลอดนะพี่นะ ไม่มี 5 เดือน 3 เดือน 6 เดือน ใช้ไปเลยพี่ พี่ขวัญบอกว่าอะไรนะ มีหน้าที่ทำไมนะ
มีที่ใช้ให้พังเดียวพี่
ใช้พังอย่างเดียวเดี๋ยวพี่ขวัญดูแลให้นะนี่ค่ะขับขี่ปลอดภัยตลอดเส้นทางกับไฟสปอตไลท์ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ชื่อนี้การันตีไม่ให้ผิดหวังออกรถทั้งคัน
ใช่ครับ
service ลูกค้าก็ทำมาแล้ว โอเค สวัสดีค่ะ